นักโบราณคดีลงความเห็นว่า บริเวณที่ราบลุ่มตอนกลางของแม่น้ำมูลด้านตะวันออก และชุมชนทุ่งสำริด คือแหล่งอารยธรรมโบราณ กลายเป็นความเชื่อว่า อำนาจลึกลับของธรรมชาตินั้น เป็นดั่งอำนาจจากภูตผีปีศาจ เทวดา หรือเทพเจ้า ผู้ดลบันดาลให้ทุกผู้คน บริเวณฝั่งแม่น้ำมูล มักจะพบประเพณีการฝังศพครั้งที่สอง โดยการนำศพของผู้ตายมาใส่ภาชนะ แล้วนำไปฝังอีกครั้ง
เมื่อครั้งอดีตกาลจึงงดงามไปด้วยร่องรอยแห่งอารยธรรม พระศิวะที่สถิต ณ ปราสาทแห่งนี้ จึงได้รับการสถาปนาในชื่อ พระกมรเตงชคตะศิวบาท
ด้านหน้าของบ้านต้นตระกูล แล้วทำพิธีเซ่นไหว้ผีประกำประจำตระกูลในโอกาสต่างๆ หรือในวาระที่ครอบครัวมีงานสำคัญสำคัญเสมอ
บาร
อง ผู้ช่วยของกำหลวงปื้ด แยกให้ปกครองหมู่คณะ ตำแหน่งหมอเสดียงแก่ หมายถึงผู้อาวุโสที่รอขึ้นตำแหน่งครูบารอง ผู้ช่วยคนที่หนึ่ง ตำแหน่งหมอเสดียง หมายถึงผู้ที่รอขึ้นตำแหน่งหมอเสดียงแก่ ผู้ช่วยคนที่สอง ด้วยการโพนช้างหรือการคล้องช้างป่า เป็นช่วงเวลาที่ตื่นเต้นและเสี่ยงอันตรายยิ่งนัก เพราะช้างป่าดุร้าย ปราดเปรียว และมีเรี่ยวแรงมากกว่าช้างทั่วไป กูยทั้งหลายก็มิได้ขยาดหวาดหวั่น เพราะถือว่าการมีชีวิตรอดจากการโพนช้าง คือข้อยืนยันความเป็นชายชาตรีโดยสมบูรณ์ เมื่อครอบครัวอันเป็นที่รักได้อยู่พร้อมหน้า อีกทั้งเพื่อนไทย กูย ลาว กัมพูชา จีน ได้พร้อมใจกันเฉลิมฉลองวัฒนธรรมร่วมแห่งเอเชีย ณ คืนวันมหาสงกรานต์ปีใหม่ไทย พุทธศักราช 2568 ข้าราชการ พ่อค้า ประชาชนชาวสุรินทร์ ถึงคุณค่าอันอเนกอนันต์ที่บรรพบุรุษรังสรรค์สืบทอด และพร้อมแล้วที่จะมอบความฉ่ำชื่น ระรื่นจิต ด้วยน้ำใจที่ยิ่งใหญ่งดงาม เพื่อประกาศก้องว่า นี่คือ งานสืบสานตำนานช้างไทย สงกรานต์ จังหวัดสุรินทร์
ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ใกล้ๆ ก็ต้องกลับมา สงกรานต์บ้านเรา หยอกเย้ากันแบบไทยๆ ทั้งฉ่ำเย็น ทั้งชื่นใจ เรียกน้ำ